When the Phone Ring ใน EP ที่ 7 ค่ะ เราได้เห็นนะคะว่าท่านโฆษกแพ็กซาออนคนนี้นะคะ รักฮงฮีจูมากแค่ไหนนะคะ ความรักนะคะ แปรตามปริมาณการจุ๊บจุ๊บนะคะ แรงของการจุ๊บจุ๊บของท่านโฆษกแพ็กซาออนที่มีต่อฮงฮีจู ในตอนจบของ EP ที่ 7 นี้เลยนะทุกคน ก็อย่างว่าไปนะทุกคนเขารักของเขามา 20 ปีนะคะ และทุกคนนะคะก็น่าจะเริ่มทราบแล้วแหละว่าแพ็กซาออนคนนี้ไม่น่าจะใช่แพ็กซาออนตัวจริงค่ะ และทุกคนทราบไหมคะว่าอะไรที่ทำให้นะคะแพ็กซาออนคนนี้ยอมมาเป็นแพ็กซาออนตัวปลอมนะคะ ก็เนื่องมาจากว่าฮงฮีจูอีกค่ะทุกคน เพราะว่านะคะเขาเนี่ยคิดว่าเขาจะได้อยู่บ้านข้างๆฮงฮีจู แล้วเขาก็จะได้เห็นฮงฮีจูทุกๆวันนะคะ เขาถึงยอมที่จะมาเป็นแพ็กซาออนตัวปลอม ยอมอยู่ในบ้านหลังนี้ที่มีแต่ความอึดอัดเหลือเกินนะคะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ หากทุกคนทราบว่านะคะแพ็กซาออนคนนี้เคยนะคะไปทำงานที่ต่างประเทศด้วยนะ และฮงฮีจูค่ะ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้แพ็กซาออนคนนี้ค่ะ ยอมกลับมาที่ประเทศเกาหลีนะคะ มาอยู่ในบ้านหลังที่เขารู้สึกอึดอัดหลังนี้ สิ่งเหล่านี้นะคะน่าจะเป็นการพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่าแพ็กซาออนคนนี้ของเรารักฮงฮีจูมากแค่ไหน